สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายซัตติดแบงค์นะครับ คืนนี้คือวันศุกร์นะครับ มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่นะครับ เลือกมาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่นะครับ เป็นฟุตบอลเดเบโพคารอบแรกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างฮาเวเซ่ ทีมจากนอกลีกนะครับ ทีมในระดับเลกิโอนาลีกานะครับ วันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไมล์ทีมจากบุนเดสลีกานะครับ คู่นี้เรทเปิดมาเอาไมล์ต่อ สองจุดสองห้า ลบน้ำนะครับ ผมว่าเป็นเรทที่ค่อนข้างแพงพอสมควรนะครับ แม้ว่าไมล์นั้นจะได้เปรียบชื่อชั้นเหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าว่าลีกบุนเดสลีกายังไม่เปิดนะครับ ดังนั้นสภาพความพร้อมไมล์ดูเป็นรองนะครับ เนื่องจากฮาเวเซ่นั้นเล่นเกมลีกอย่างเป็นทางการไปแล้วหนึ่งเกมนะครับ พวกเขาบุกไปชนะโอเบอร์นอยลันนะครับ สองประตูต่อศูนย์ วันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านด้วยนะครับ น่าจะสู้กับไมล์ได้อย่างสนุกนะครับ ดังนั้นกับเรทที่เปิดมา สองจุดสองห้า ลบน้ำ วันนี้เชียร์ฮาเวเซ่ไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ ท่านใดสนใจอยากจะฟังทัศนะดีๆแบบนี้ก็ทักแชทเข้ามาได้นะครับ ผ่านทาง ไลน์ แอดนะครับ แอท ทีเด็ด เก้าสิบ เอส นะครับ ตัว T D E D แล้วก็เลขเก้าเลขศูนย์แล้วก็พิมพ์ตัว S มานะครับ เพียงแค่นี้ท่านก็จะได้ทัศนะดีๆไว้เชียร์ฟุตบอลกันนะครับ คืนนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ เจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ